เอาละครับทุกท่านกลับมาเจออีกครั้งกับโชวะนะฮะและครั้งนี้ผมจะพาทุกท่านไปลงดัน Temple of Trail นะฮะ 7x นะครับ เช่นเดิมนะฮะกลับมาเจอกับหนูลู ตัวโปรดของผมเองนะครับ ขออัพ Resonance เพิ่มลด MP การใช้ skill สัก 10% นะฮะ เอ้ย 5% นะครับ ยา3ช่องอย่าลืมเตรียมให้พร้อมนะฮะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้มันมีไข่ต้มแจกนี่ว่าใช่ อย่าลืมไปซื้อนะที่ REL นะครับ
도움이 아리엘입니다.
สนนราคา0 บาทถ้วน ของฟรีครับ โยนลงช่องไป แต่ว่ามันทับกับยาเพลินนะครับกดไปด้วยกันไม่ได้ผมเลยเอา
는 위해 노력하고 있습니다.
บอลพิษไปแทน โอเคฮะ set up พร้อมนะครับ ดันนี้จะเป็นดันที่ยาวมากแล้วก็ทางตรงเยอะสุดๆดังนั้นสายอาชีพที่มี skill เคลียร์ทางตรงจะค่อนข้างสนุกกับ dungeon นี้ครับ เปิดมาเราจะทักทายศัตรูกันด้วยเอสคาตอนเลยนะฮะ
격의 차이를 보여주지.
미천한 것들이 기어오르는구나.
ดูฮะเปิดทางมามันจะเป็นทางยาวมากครับ ทำให้ โอ้ยโย ฮึบ วายโดดว่าว ลงมา ต้องให้หนูรู้ต้องไปเชิญมาถึงตัวข้างบนนะฮะ นิสัยเสีย โอ้ย หลบอย่างดิจิตอลครับ โอเค ตรงนี้เราต้องตีตัวซ้ายกับตัวขวาใช่ไหมให้ตายก่อนนะครับถึงจะไปจัดการตรงกลางได้วิ่งไปทางขวาครับ แล้วก็ล่อไม้แบบนี้ฮะ ว้ายลอย แถมบอลลมมาให้แล้ว โอเคครับพร้อม จัดการไปเรียบร้อยทั้ง2ตัวนะฮะ ที่เหลือเราก็แค่ไปยืนบัฟห่างๆแล้วก็รอป้าป่าเขามานะฮะ ป้าป่าใครก็ไปดูเองในเรื่องนะครับ สแลม Spectral Spear Soul Explosion ยืนช็อตหัวแบบนี้ไปเลยนะครับ โอ้ยล้มแล้ว สังเกตว่าเลือดเขาไม่ค่อยลดใช่ไหมครับ มันเป็นในเรื่องอยู่แล้วนะว่าที่เราจะตีเขาไม่ตายครับ โอ้ยโอ้ยผมทำอะไรของผมเนี่ย วาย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 ไม่ดีไม่ดีอย่าโดนโอ้ย โอเคครับเรียบร้อย ตรงนี้เขาจะระเบิดเลือดเราให้เหลือ1นะฮะแต่ก็เราก็จะไม่เป็นไรแต่ชาช่วยเราไว้ได้แต่เราก็ต้องหาไอเทมไปเพื่อจัดการกับ ตัวนี้ตามในเรื่องนะครับซึ่งเป็นไอเทม3ชนิดจาก3ที่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการผจญภัยของเราในดันลับนี่เอง ลงไป โอ้ย โอ้ไม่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  โอ้โหโดนยาวถึงนู่นเลยนะ No Brace นี่เป็นอะไรที่ได้เปรียบกว่าดันนี้มากครับเพราะดังตรงทางตรงแบบสุดๆเลย ไหนเอ่ยได้อะไรบ้างอุ๊บ ยืนซ้อนกันแบบนี้ต้อง Twilight Judgment นะ อุ้ยไม่ตายด้วย มานี่ โอเค ว้าวโดดข้ามหัวไปเลยนะ โดนนะครับน่ะ โอ้โหเกือบไปนะฮะ โหมาแต่ไกลนะครับ แต่เรามีชุด Hidden Flare นะครับทำให้เราสามารถยืนตัวแดงชนกับ วิกเตอร์ได้นะฮะ ไม่โดนหรอกนะ โอ้ยยืนบัฟนี่แหละที่โดนโอ้ยโอ้ยเต็มเซตเลยนะครับ ผมยังไม่ใช้ Spectral Spear นะเพราะว่าจะเก็บไว้เอ็กคาตอนนี่ไง อ่ะปลาหอกตามไปโอ้ยโอ้โหอีกหนึ่งเซตนะฮะแล้วก็ขาดใจตายเพราะน้ำแข็งกัด <laughs> อะไรของเขานะ combo สลับตัวนะครับ ส่วนนี้ค่อนข้างถึกครับแล้วก็เดี๋ยวทำไมชาว double หาย โธ่ หลอกนิดนึงลองไปยิงนะ โดนกอดอีกแล้วโอ้ย แต่สังเกตนะครับว่าตอนโดนกอดมานาก็จะเด้งไวมาก จากนั้นถ้าไม่ได้ขาดแคลนมานาอะไรก็ให้มันกอดก็ได้กันนะ แต่เราเอาไว้นะ ไวที่สุดเท่าที่เราไวได้ <laughs> โอเค สลับ โอ้ปุ๊บ อย่าไปโดนค้อนทุบนี่เชียว อ้อมหลังไว้ครับ โอ้ ถอยมาห่างๆหน่อย โอ้ยติดตัวแดงไป โอ้โห รอดพ้นจากการโดนอัดก๊อปปี้มาได้นะครับ นี่เนี่ย จบท่าสวยมาก ปุ๊บ อย่าลืมบัฟไว้ตลอดนะครับเพื่อนๆ เราจบดันนี้ไปแล้ว1 ใน 3นะฮะ หนทางยังอีกยาวไกลครับ ห้องนี้มอนถึกเยอะนะฮะ อย่าลังเลที่จะกด hyper ครับเพื่อนมีนะ แต่เบอร์ผมไม่มี โอ้โหง้างมาแต่ไกลหลบทัน เอาไปกิน โอเคฮะเคลียร์ สลับตัวให้มานาพร้อมใช้ตลอดเวลา blast นะครับ อันนี้ให้ลากมันเฉยๆครับยังไม่ตี ไอตัวที่เป็นคล้ายๆงูนี้จะดูด กระสุนได้นะฮะ ดังนั้นพยายามเล็งกำจัดมันก่อนนะครับซึ่งผมก็จะจัดการมันด้วยรูนะฮะ ลงมาข้างล่างให้หมด แล้วผมก็จะเอา Twilight Judgment เป่าระวังข้างหลังนะครับ แล้วผมก็จะวิ่งไปห่างๆให้มันลงมานะฮะ โอ้ยติดตัวแดงสวน เราก็ตัวแดงสวนได้ ลงมาลูก ลงมา ลงมา บอกให้ลงมาดีมาก ทำยังไงก็ได้ครับให้มันลงมา ไม่ว่าวิธีการอะไรก็ตาม บอสตัวนี้พยายามฆ่ามันให้ไวที่สุดนะฮะ ดังนั้นเราจะเริ่มด้วย Shadow Ball อย่าถามผมว่า ไอ้ตะกี้แรงไหม เพื่อนๆเคยเห็นคนวูบไหมครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าของไม่แรงพยายามเลี่ยงที่จะยืนชิดๆมันนะฮะถึงมันจะ teleport ได้ครับ แล้วก็อ้อมหลังไว้ตลอด โอ้ยนี่ไง เจ็บจริงๆครับผมโดนไปแค่2ฮิตเองนะ อย่ามาใกล้ตูอย่ามาใกล้ ไปตายไป เกือบตายครับตะกี้ บลาส ข้างล่างมีมอนเยอะอันเป็นอาหารโอชะสำหรับ เอสคาตอน กวาดมันไปเลยครับ โอ้ย ดูดจวบ ผมปล่อยให้เขาดูดนะฮะ โอเคมานาพร้อม ขอคืน <laughs> โอเค ตรงนี้นะฮะยืนนิ่งๆ90วินาทีนะครับเพื่อให้มอนห้องข้างหน้าเกิดหมดนะครับเราจะได้เข้าไปอัด skill ให้ตายให้หมดได้ภายในการโจมตีครั้งเดียว แต่ตรงนี้เนื่องจากเป็นที่ที่เราสามารถยืนได้มานาฟรีๆดังนั้นผมก็จะกดท่าเพื่อเก็บประสาทของเรานะฮะ วิธีดูสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับว่าครบ 90 วินาทีแล้วก็คือให้รอสัตว์เลี้ยงหลับนะจ๊ะ หรือใครสามารถใช้ skill ที่ cooldown นานๆหรือว่าถ้าเกิด hyper skill หรือ cooldown อยู่ก็สามารถเช็ค cooldown ของมันก็ได้นะ อันนี้ blast ผมต้องหมดก่อนครับเพราะ blast ผมอยู่ที่ประมาณ 70 วินาทีตอนเข้าห้องนี้มา ดันนี้เป็นดันที่ยาวครับมอนไม่ยากแต่บอสยากพอสมควร สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชินในการลง PVP ผมว่าบอสตัวนี้น่าจะยากมากสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะ ไม่มีบอลลมด้วยแฮะ ไม่ได้ทำเพิ่มไว้ รอสักพักหนึ่งครับ เรียบร้อยครับหลับไปแล้วนะฮะ ป่ะ โอ้เดี๋ยว โดนพวกนี้ลุมไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ มันจะเป็นเงาของพวกตัวละครทางต่างๆนะฮะ ไป นี่ฮะเฮลพอตป้าป่าของใครบางคนในกลุ่มของเราเองนะครับ โอเค ขอเวลาบัฟหน่อยนะป่า พยายามอย่าให้เขากระโดดได้นะ ตะกี้อันตรายดีนะติดชั้นลอย อันนี้เขากำลังจะใช้ท่า Carpet Bombing นะครับ ซึ่งวิธีหลบก็ basic อันนี้จะเป็น Scare Chase Iron Holding ถอยไปห่างๆเกือบไม่ทัน Artillery Strike นะครับ เห็นเป้าแล้วเราก็วิ่งออกมาห่างๆครับ หนีออกมาครับ buff นิดนึง พุ่งเข้าไปโจมตีด้วย Spectral Spear กำลังกระบวนการเก็บ mana ครับ โอ้ยอย่าล้มสิป่า น่ะ ไม่เอา โอ้โห Iron Holding ครับ เกือบไป โดนท่าตะกี้นี่ตายนะฮะ ผมมาตาย อุ้ยปล่อยให้กระโดดไปได้ตะกี้อันตรายสุดครับ มันจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่ใช้ได้ตอนที่กระโดดอยู่เท่านั้นนะ ซึ่งถ้าใช้ออกมาก็ ความชิบหายของเราทันทีครับ ทำอะไรไม่ได้ละสิออมหลังไปครับ อุ้ย ชิงด่วนชิงด่วน อ่ะแถม flick shot ให้ นี่ไงท่าตอนกระโดดของเขานะ ดังนั้นเราต้องไม่ให้เขากระโดดอีกแล้วครับ เอ้ยผิด combo นี่ผมจะสลับตัว โอ้โห สลับตัวแบบดิจิตอลมากเมื่อกี้ โดดรอดักหัวเลยนะ อ่ะบัฟนิดนึง อุ้ย อันนี้ไม่ดีแล้ว อันนี้ไม่ดีสุดๆไม่ดีสุดๆผมเตรียมมานาเบรกก่อนแบบ อุ้ย สัตว์เลี้ยงกำลังบัฟให้ผมครับ ถอยไปห่าง Shadow Bolt ส่งออกไปแทนนะครับอย่างปลอดภัยเอาเวลาตอนนี้ไปบาสเตรียมไว้ครับ โอ้โหเกือบไม่ทันนะฮะ เรียบร้อยครับ จุดสำคัญคือพยายามเข้าใจ skill ของเราว่าแต่ละ skill สามารถใช้หลบท่าได้ กดให้ถูกจังหวะนะครับ หลบแบบผมนี่คือเสี่ยงคือถ้ากดผิดคือตาย ก็จบด้วย cutscene เท่ๆนะฮะ ก็เป็นว่าผมลงดาราให้เพื่อนๆดูครบทุกด่านแล้วใช่ไหมฮะ โอ้เจอ Gate of Darkness ฮะเดี๋ยวไปต่อ ครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวเซตดันลับทีละเซตนะฮะ เจอกันครับ